สวัสดีอีกแล้วครับโยผมนาย PA Gamer Rocker อีกแล้ว เอ้ยวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอ่อ Plant vs Zombie เกมอินดี้แนวเก่าๆ แต่ไม่ค่อยมีใครรีวิวอ่ะผมก็เลยมันจะมาเล่นให้ดูซะหน่อย นะ เอาเล่นเอ้ยพวกคลายคงคลายเครียดได้หลังจากที่เราเล่นเกมผีๆที่มานานนะเราอาจจะสามารถอ่ามาเล่นเกมนี้คลายเครียดกันได้ โอ้โห อ่ะสตาร์ทเย้ ไม่ต้องห่วงครับถึงภาพมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันบันเทิงปัญญาแน่นอนก็เขียนเกมเย่เพื่อนเวสซอมบี้ รุ่นมงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ พืชปะทะซอมบี้ ให้เสียงภาษาไทยโดย พี จี อาร์ อ่านว่า พี จี เอส นี่คือการอธิบายการเล่นโดยการวาง ซึ่งเราสามารถเก็บพลังงานของพระอาทิตย์ไว้ ตรงมุมซ้ายบนได้ อ้าว ส่วนนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์นี่เอ๊วางอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แน่ เมื่อมีซอมบี้มาก็จะโจมตีตีมันตีมันตับตับแน่เก็บเจ็ดสิบห้าแล้วเจ็ดสิบห้าตับตายกากหรือแน่อ๋อแหลมแหลมไม่วางอีกวางอีกสามลูกตบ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 ตายกากตบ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 นะผ่าน Final Wave ศัตรูก็จะออกมาเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นออกมาเลยแบบว่าโทรศัพท์อยู่นี่มีสัญญาณดีมากหุยคนละคลื่นอ่ะอุ้ยนี่ได้แล้ว Sunflower ยิบอยู่ซันอ๋อความสามารถก็คือสามารถถ้าปลูกไว้แล้วมันจะสามารถเก็บเกี่ยวแสงอาทิตย์ได้โอ้แหลมละทีนี้โอ้ยกี่ตัวหนึ่งของคนนี้เจอเท่าไหร่ไม่รู้สามผืนด้วยอุ้ย อุ้ย แม่แม่โอ้แหลมแหลม แม่โอ้โหใส่ไปใส่ไปไม่ยั้งใส่ไปไม่ยั้ง ตอนนี้ไม่ต้องกลัวซอมบี้มาครับถ้าซอมบี้มาเราก็แค่ พ่ายแพ้ไปก่อนฮึแหลมแหลมแหลม ผมว่าอีกไม่นานไม่ถึงสามวิมันน่าจะมา หนึ่ง สอง สาม เย็ดมาแล้ว แน่เป็นคนสังหรณ์ดีเป็นคนสังหรณ์ดี ตุบตุบ ตุบนะ แหลมจริงเลยอ่าได้แล้วร้อยร้อยเหรียญ ตุบ ตุบมึงเข้าได้ไงวะ แม่คิดเหรอคิดเหรออ่าคิดเหรอว่าจะมาแน่แป๊บเดียวอ้อร้อยแล้ว ซึ่งมันโหลดอยู่เราจะไม่สามารถกดได้ก็ต้องรอให้มันโหลดเสร็จก่อนเย็ดแน่วางครบแล้วได้แล้ว ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะโจมตีมาด้านไหนบ้าง คราวนี้เราก็เหลือแค่เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มแนวการโจมตีเข้าไป มันจะแหลมมากเลย แม่เก็บเก็บ ตุบ ตุบไอเมง ไอผมน้อยแน่เก็บเก็บโอ้เก็บ shockwave นี่วางวางวาง ตุบตุบ ย่าตุบตุบเงื้อหัวหลุดหัวหลุดเงื้อกาก ใส่ชุดนักเรียนด้วยนักเรียนเก่าป่ะเนี่ย นี่ นี่ใส่ไปใส่ไป เอ๋เป็นเกมอินดี้ที่มัน มันมันก็อินอิน แน่โอ้โห วางเป็นแถวอย่างสวยงาม แต่ คราวนี้ผมจะเล่นแบบ hard rock rock ให้ดู อ่าอันนี้แบบอินดี้ใช่ไหมครับนี่เป็นแบบนี่ผมจะเล่นแบบร็อกร็อกให้ดูรอบแล้ว <laughs> เพราะว่าการมีนกต่อเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าการนกเป็นนกต่อเป็นสิ่งที่ดี นี่ เยี่ยนั่นน่ะ น่ะกินกินกิน โอ้กินไม่ได้หมดโอ้กาก หนูนูบนูบเกียน นะ แหลมอีกแล้ว ได้อะไรนี่โอ้ Bomber Cherry Bomber Cherry คือเชอรี่นี่สามารถระเบิดได้รอบทิศนะครับประมาณ สามคูณสาม ไม่ใช่ไม่ได้เล่นหวยนะไม่ได้เล่นหวย อ่ะอุ้ยหมวกกล้วยหมวกกล้วยนี่จะมีพลังโจมป้องกันมากขึ้น เราต้องรีบวางเนี่ย ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้รีบมา นี่วางวางเก็บเก็บเออ ผมว่า คลิปนี้ผมอาจจะต้องใช้เชอรี่ระเบิดจริงๆจังๆแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ลางสังหรณ์บอกว่า เอานี่วางก่อนเอานี่วางก่อน ทุก ทุก มึงผลิตเม็ดมาจากไหนวะเยอะแยะ นะวางวาง นี่มือวางอันดับหนึ่งมือวางอันดับหนึ่งยิงทั่ว ทั่ว สร้างเมล็ดได้จากพื้น ทั่ว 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 แน่ อึดอึดแน่ซอมบี้ ร้ายกาจร้ายกาจ ตับตับ ตับตับ จบ แน่ จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย แล้วพี่พาไปกินตับตับตับตุบตุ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 บตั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 บฮ่ามามามานิ่งนิ่ง เนี่ยมึงใส่หมวกเงินพลังโจมตีขนาดนี้เลย แลกเปล่าวะนี่ โอ้ไม่ใช่แผนแผน อะไรซอมบี้แน่เก็บ เก็บ ยิงมันยิงมัน การโจมตียิง วอหนึ่งเรียกวอสองวอหนึ่งเรียกวอสองทำไมข้างบนไม่ช่วยกันยิงบ้างทำไมข้างบนไม่ช่วยกันยิงบ้าง กูเหนื่อยเฮ้ยกูพักหน่อย นะมีบ่น เนี่ยตายตายตายกันเป็นเวฟ อีกไม่ถึงสิบวิข้างหน้าจะมีการโจมตีระลอกใหญ่ ตุนไว้เลยตุนไว้เลย แน่ร้ายกาจยิงตับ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  ยิงเป็นเท่งได้ยิงเป็นตับเลย ไม่มาแล้วเป็นเวฟฮิวฮิวเวฟซอมบี้ อ๋อเป็นก้อนพลังงานก้อนใหญ่ มาเลยมาเลยคล้ายๆมาเรียคล้ายๆมาเรียจากแมสฟาเธอร์อุ้ย ตายตาย ตายยิงมันยิง เอารายกาดยิงยิงยิง ทำอะไรกันวะข้างล่างช่วยกูหน่อยดิกูบอกกูไม่ไหวกูเหนื่อยเอ้ยซอมบี้บอกเฮ้ยไว้ กูเจ็บ กูตายกันหมดแล้วมึง แน่มีการ์ด drop ด้วย ยิงยูกิปะวะ draw เอ่อ you got new plan เนี่ยก้อนหินนี่คือนกต่อที่ดี วะเยอะกว่าเดิม โอ้ยพื้นหญ้าเต็มด้วย ขั้นแรกไม่ต้องคิดมากวาง เราจะสร้างไว้สักสองอันก่อนนะครับว่า เป็นหลักประกันชีวิตว่าตัวเองจะมีชีวิตรอดไปถึงวันพรุ่งนี้มีอะไรประมาณนี้แหละโอ้ สร้างเร็วสร้างเร็วอีแรมแม่เก็บ เร็วซอมบี้จะมาแล้วอีกสามวิข้างหน้า สามอ้าวไม่ทันถึง อย่ามาอย่ามาเลยกูขอร้อง ฉันกำลังขอร้องงานวอนเธออย่าไปฉันกำลังคุกเข่ากอดเธอเธอไว้ เย็ดแน่มาแล้วไม่วางวางวางมือวางอันดับหนึ่งมือวางอันดับหนึ่งไม่เก็บ นี่ห่วงเวลา นี่ นี่ อร่อยอร่อย มึงกินหินมึงไม่ มึงไม่ฝาดคอบ้างเหรอ มันน่าจะคาคอนะ ถึงผมจะไม่เคยกินแต่ผมก็น่าจะพอเดาออก นี่แต่วาง sunflower ต่อได้เลย ซอมบี้มาทางเดียวกันนี่ ไม่เป็นไรครับเราเรามี barrier ศักดิ์สิทธิ์ นี่เราไม่ต้องวาง sun feeling แล้วเอ้ย sunflower ไอ้ sun feeling sun feeling นี่คืออะไรวะ นี่ มาแล้วข้างล่าง เฮ้ย พลังงานนี่ นี่ร้ายกาจ นี่วางกันไว้กันไว้กันไว้ดีกว่าแก้ กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแก้แล้วต้องใช้ต้องใส่ให้ทันอ้าวนี่ กินกรอบกรอบกรอบเหมือน snack เลย เลื่อนเดียวเลื่อนเดียวนี่แหลมเลยแหลมเลย เอล เอล ยิงมันหัวเกียนหัวเกียน หัวเกียนทองมึงดิ เออยิงยิงยิง นี่ตุบตุบ ตุบ ตุบ โอ้ยอยู่ยากโลกนี้มันอยู่ยาก คิดเหรือว่าจะผ่านกำแพงที่นาน นับแปดมิลได้ โอ้ ต้นไม้ต้นไม้วิวอะไรนี่ใครเป็นคนปลูกก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันโคตรอึดเลย นะเก็บ นี่นี่ได้แล้ววางวางวางเดี๋ยวจะวางแบบล็อกล็อกอีกแล้ว อย่าพึ่งเลยเดี๋ยวตอนนี้ล็อกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวได้แหลก นี่ ต่อไปวางแบบล็อกล็อกได้แล้ว น่าน่ายิงปับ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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แป๊บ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 แม่ยิงยิงยิง รอรอรอเลยแน่จริงมาแน่จริงมาโอ้โห ถอยรถเลยเนี่ยถอยรถเลย เดี๋ยวไปถอยรถกัน มาแล้วมันมาแล้วมันถอยรถกันมาแล้ว เฮ้ย นี่เชอรี่ พุ่มเหยียด ตายตายตายกันหมดตายกันหมดแล้วตายกันหมดแล้ว ยิงมันยิงมัน ยิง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  นั่นทำไมมึงเปลี่ยนหัวเปลี่ยนวิถีไม่ได้เหรอโอ้ยได้ประโยชน์ อืมอร่อยไหมนะโอ้ย อะไรนี่โอ้ได้พลั่ว ได้ชั่วเอ้ยพลั่วมาแล้ว เอาใช้ทำอะไรวะ ไอเอาไว้ขุดอ๋อขุดต้นไม้ออกได้ ว้า แหลมเลยเดี๋ยวซอมบี้มาแดก ปัก เป็นโบลิ่งที่น่าสนุกดี ปริงอ่าแหลมแหลมเอาตัวที่มันอยู่ใกล้ๆเราก่อนนะเพราะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ตึงตึงโอ้โห double double อย่าเพิ่งดีกว่าอย่าเพิ่งดีกว่าลองมันมาเราใกล้ๆโอ้โหออยเยือออยเยือนะ ปรุงปรุงอ่า double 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 นี่วางวางมือวางอันดับหนึ่งนี่ โอ้ยเกือบแล้ว ตรง อุ้ย นี่วาง มือวางเอามือวางมือวาง มีเยอะมีเยอะนี่ นี่โอ้ไม่ตายไม่ตายอืดอืด อืมมาเยอะอย่างนี้มันก็ต้องไอ้นี่ กากกากนูบนูบหลบไป นูบหลบไปนูบหลบไปไอ้หืด อ่ะ อุ้ยขาเป็นกระดูกมันยังเดินได้อยู่นะ นี่นี่ แรมตายตาย เอ้า วางอะไรตรงนั้นวะ นี่นี่นี่ตายกันให้หมดตายกันให้หมด ช่วยสงเคราะห์ ช่วยสงเคราะห์อู้อู้ตัวเดียวแย่แล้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 ว ตายแล้ว ไม่น่าใช้มาเพื่อเลย เอ้ย อย่าใกล้กูอย่ามาใกล้กู เฮ้ย โอ้จะมาเป็นเวฟอีกแล้วหมดแล้วหมดแล้ว แม่แหลมแหลม ลองอ้าวไม่โดน ไอ้ตัวที่มันใกล้ๆที่สุดตายตายเออ double เอ triple เป็นแบบ triple นี่นี่นี่ร้ายกาจตึงตึงแอะตายตายมันชอบเวฟ ไม่เออโดนตัวเดียวไม่ไหวอ่านต้องโดนคู่เอ้ยอย่างน้อยโดนสองอย่างน้อยโดนสอง ตึงโอ้ไม่โดนเอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตายเอ้ย triple เอ็ด สุดสายแล้วสุดสายแล้วตี ได้แล้วตุ่นระเบิด คืออะไรวะ อ๋อมันระเบิด คือ เป็นพืชหรือเป็นสัตว์อะไรสักอย่างน่าจะเป็นพืชนั่นแหละเป็นมันมั้ง potato ไม่ มันฝรั่งระเบิดเยด อืมโอ้ยนี่มันพุ่งเหลา พุ่งเหลา พุ่งเหลาชายในตำนาน เขาจะเดินทางต่อไปได้หรือไม่ ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร ช่างหัวมันแล้ว พบกับเราใน Plant versus Zombie เอ่อขอเป็น part เดียวก็พอแล้วมั้ง เพราะมันก็แค่เกมรีวิวให้ดูน่าสงสารเฉย นี่นี่เก็บเก็บนี่มึงจะมามึงจะมามึงจะมายิงทับ ทับ ตับ ตับ ตับอืมมันงงจุงเบย กำคอ อืมวางเลยมั้งนี่หลายกาดแน่ เสร็จเลยยังเสร็จเอ้ยเรียบร้อย ตายตาย บุ้ม เอ้ยเอ้ยฉันกำลังขอร้องเลย อ้อนวอนเธออย่าไปด้วย นะ นะโอ้แหลมแหลม แหลมแหลมแล้วครับแหลมแล้วทีนี้ อืม กากกากกูนกนกนกสัตว์ นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมลืมไม่ได้ดู ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่สตา อย่างนี้วางกับดักไว้ คนเราย่อมมีกับดักในตัว ชีวิตคนเราจะเดินต่อไปในทางใดต่อไปหรือไม่ กูไม่รู้ เพียงรู้แต่ว่า ต้องยิงมัน ยิงมัน ยิงมัน พูดอย่างหล่อเลยเมื่อกี้ แต่จบยังเบือง นี่ ตาย ตาย มุงต้องตาย ตาย ไม่ถึงโอกาส แน่เก็บทุ่มตาย โอ้ยไม่น่าดัดเสียงเลยเป็นหวัดนะครับเป็นหวัด แย่แล้ว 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 อุ้ย แย่แล้ว ไม่อุ้ยผิดอุ้ยอุ้ยตายตายตายยังเครียด อุ้ยตาย อุ้ย เฮ้ยเกือบตายเออ ไม่ เกือบตายเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว อุ้ย จะเก่งไปไหน นี่รีบวางรีบวางมือวางหมดแล้วเป็นปืนไม่เอาไม่เอา มาเป็นเวฟอีกแล้วโอ้ยวางทันไหมเนี่ย นี่นี่เป็นคนเก่งเป็นคนเก่งฟ้าประทานเหนือฟ้าใต้พิภพบัลลังก์เมฆนี่นี่เก็บเก็บ ไอ้งอไอ้งอ จุ่มตายเรือดะ เนี่ยตายตาย นี่ นุย ผมไม่ได้ใช้มั้งนี่ฟิตซิ่งได้แล้ว ได้แล้ว สามารถทำให้อีกฝ่ายปิดฟีดได้ เย็ด อืม ผมว่าพอดีกว่ามั้งผมรู้สึกเหนื่อยแล้วรีวิวเกมหน่อยๆก็พอแล้วมั้ง เอาละครับผมก็ขอกลับแล้วอ่าเมนเมนู โอเค ผมขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะเดี๋ยว พี เอ Gamer Rocker ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ในเกม Plant versus. Zombie ใครสนใจก็หาโหลดเอานะครับมันโหลดไม่ยากขนาดนั้นหรอกผมขี้เกียจติดลิงก์ไว้ เอาละ See you again yesterday บ๊ายบายเจอกันนะจุ๊บๆบายจ้า